สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจวิธีคิดเรื่องการหาเงินกันครับ แต่ว่าจะเป็นมุมมองที่เอ่ออาจจะไม่เหมือนที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปนะครับ เราจะลองเข้าไปดูในโลกของคนที่เขาประสบความสำเร็จทางการเงินมากๆ หรือที่เราเรียกกันว่าเศรษฐีนะครับ ว่าเขามองเรื่องนี้ต่างจากคนส่วนใหญ่ยังไง อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้พวกเขาสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้ แหล่งข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทความหนึ่งครับ น่าสนใจมาก เป็นการสรุป ห้า แนวคิดหาเงินจากคุณพอล-ภัทรพล ศิลปาจารย์ อดีตนักแสดงที่หลายคนรู้จักกันดีเลย ตอนนี้คุณพอลเป็นนักลงทุนแล้วก็วิทยากรด้านการเงินด้วย บทความนี้เขาพูดถึงแนวคิดหาเงินแบบเศรษฐีครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะมาแกะรอยแนวคิดทั้ง ห้า ข้อนี้กันให้ลึกขึ้นอีกนิดนะครับ เพื่อให้ผู้ฟังได้มุมมองใหม่ๆ ที่อาจจะเอ่อจุดประกายความคิด หรืออาจจะนำไปปรับใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องหาเงินอย่างเดียวนะครับ แต่ที่คุณพอบอกไว้มันโยงไปถึงเรื่องการบริหารเวลาด้วย ซึ่งก็สำคัญมากๆเหมือนกัน
ค่ะ ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะหลาย ๆ แนวคิดที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ย อาจจะฟังดูขัด ๆ นะคะ กับความเชื่อหรือคำแนะนำการเงินที่เราได้ยินกันบ่อย ๆ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ การได้มาดูเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมคนกลุ่มนี้เขาถึงคิดเขาถึงทำต่างออกไป มันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ ๆ ให้เราได้จริง ๆ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่แนวคิดแรกเลย ซึ่งผมว่าเปิดประเด็นได้เอ่อท้าทายดีเหมือนกันนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินเลย คือแทบไม่เคยมีใครรวยจากการออมเงิน ฟังดูเออแรงเหมือนกันนะครับ ใช่ครับ ตอนแรกที่อ่านก็สะดุดเหมือนกัน ในบทความเขาก็ให้ข้อมูลตัวเลขที่ชัดเจนมากนะครับ เขาเปรียบเทียบดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารทั่วไป ซึ่งเดี๋ยวนี้เอ่ออาจจะอยู่แถวแถว ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีประมาณนั้น เทียบกับอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยของไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งก็มักจะอยู่แถวแถว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี พอลองหักลบกันดูแล้ว กลายเป็นว่ามูลค่าจริง ๆ ของเงินที่เราฝากไว้เฉยๆนะครับ มันลดลงทุกปีเลยนะ ประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำเหมือนเงินเรามันเออเล็กลงเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัว
อืมประเด็นเรื่องเงินเฟ้อนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ มันเหมือนตัวกัดกร่อนกำลังซื้อของเราไปเรื่อย ๆ แบบเงียบ ๆ เลยนะคะ ของมันแพงขึ้น แต่เงินในบัญชีที่ได้ดอกเบี้ยน้อยนิดเนี่ย มันโตตามไม่ทันเลย นี่คือหัวใจสำคัญที่แหล่งข้อมูลพยายามจะบอกเลยค่ะ ว่าการออมอย่างเดียว มันเหมือนเราเล่นเกมรับทางการเงินนะคะ เป็นการพยายามจะรักษาสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งเอ่อมันอาจจะไม่พอในระยะยาว คนที่เขาประสบความสำเร็จทางการเงิน เขาเลยเปลี่ยนมาเล่นเกมรุก คือเขาไม่ได้มองว่าเงินสด คือเป้าหมายสุดท้าย แต่เป็นเครื่องมือมากกว่า พอได้เงินมาเขาก็จะรีบเอาไปลงทุนต่อยอด ในสินทรัพย์ที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อได้ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ธุรกิจ เพื่อให้เงินมันทำงานสร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นการสร้างมูลค่า ไม่ใช่แค่รักษาค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเปลี่ยนจากตั้งรับมาเป็นเดินหน้าสร้างความมั่งคั่งแทน แต่ในบทความก็มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมจากเอ่อ เอ โอ เอ็ม Money ที่น่าสนใจนะครับ ไม่ใช่ว่าห้ามออมซะทีเดียว โดยเฉพาะคนที่กำลังเริ่มสร้างตัวหรือยังไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย เขาก็ยังแนะนำว่าควรจะต้องมีเงินออมสำรองฉุกเฉิน เก็บไว้ก่อนอย่างน้อยก็ หกถึงสิบสอง เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็นนะครับ อันนี้เพื่อเป็นกันชนเผื่อมีเหตุไม่คาดฝัน อันนี้สำคัญมากๆ พอเรามีส่วนนี้ที่มันมั่นคงแล้ว ค่อยแบ่งเงินไปลงทุนอย่างจริงจังควบคู่กันไป
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ถูกต้องเลยค่ะ เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยเหมือนเป็นรากฐานที่มั่นคงนะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้างตึกสูงของการลงทุน การมีส่วนเนี้ยมันทำให้เรากล้าลงทุนอย่างสบายใจมากขึ้นด้วย ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง ถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินทางการเงินขึ้นมา มันคือการสร้างความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน ก่อนที่จะไปสร้างความมั่งคั่งจริง ๆ ค่ะ
อยากรวยในช่วงเริ่มต้นต้องไม่กระจายการลงทุน อันนี้ผมว่าหลายคนอาจจะแบบ หืมจริงเหรอ เพราะเราถูกสอนมาตลอดว่าอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ แนวคิดนี่มันท้าทายเรื่องการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification ที่เราได้ยินกันจนคุ้นหูเลยนะคะ เหตุผลที่คุณพอให้ไว้ในบทความก็น่าคิดตามนะคะ เขาอธิบายว่าจริง ๆ แล้วหลักการกระจายความเสี่ยงเนี่ย มันเหมาะกับคนที่มีความมั่งคั่งสะสมอยู่พอสมควรแล้วมากกว่า จุดประสงค์หลักๆ ของมันคือการปกป้องความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ให้มันเสียหายหนัก ถ้าเกิดการลงทุนตัวใดตัวหนึ่งมันผิดพลาดไป แต่สำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงสร้างความมั่งคั่งอะค่ะ การที่เรามีเงินก้อนเล็กๆ แล้วกระจายไปหลาย ๆ ที่มาก ๆ เนี่ย มันอาจจะทำให้ไม่มีการลงทุนไหนเลยที่สร้างผลตอบแทนได้แบบเป็นกอบเป็นกำจริงจังค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเรามีทรัพยากรจำกัดในช่วงแรก ๆ การทุ่มไปที่จุดเดียวก่อน อาจจะเห็นผลชัดเจนกว่า ดีกว่าการหว่านไปทั่ว ๆ แล้วได้ผลกลับมานิด ๆ หน่อย ๆ จากแต่ละที่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อืม ประมาณนั้นเลยค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ว่า มหาเศรษฐีหลาย ๆ คนเลยนะคะ ในช่วงที่เขาสร้างตัวเนี่ย เขามักจะโฟกัส คือทุ่มเทพลังงาน ทรัพยากร แล้วก็ความเชี่ยวชาญ ไปที่สินทรัพย์ประเภทเดียว หรือธุรกิจเดียวที่เขามั่นใจมาก ๆ ก่อนเลย ให้มันเติบโตแข็งแรง สร้างฐานความมั่งคั่งขึ้นมาให้ได้ก่อน พอมั่นคงแล้วนะคะ ถึงค่อยนำกำไรหรือความมั่งคั่งที่ได้มานั่นแหละ ไปกระจายลงทุนในสินทรัพย์อื่น ๆ เพื่อเป็นการรักษาแล้วก็ต่อยอดต่อไป เหมือนเราสร้างตึกสูงนะคะ เราก็ต้องทุ่มสร้างฐานรากกับโครงสร้างหลักให้แข็งแรงที่สุดก่อน แล้วค่อยไปต่อเติมส่วนอื่น ๆ ให้มันหลากหลายขึ้น
แต่การโฟกัสแบบนี้มันก็เอ่อเสี่ยงสูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเลือกผิดขึ้นมานี่คืออาจจะเจ็บหนักหรือหมดตัวได้เลย มีวิธีคิดเรื่องการบริหารความเสี่ยงในสภาวะที่เราต้องโฟกัสแบบนี้ไหมครับ
มันค่ะว่าการโฟกัสมันมีความเสี่ยงสูงกว่า แต่กุญแจสำคัญก็คือ การโฟกัสนั้นต้องมาพร้อมกับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ ในสิ่งที่เราลงทุนหรือทำธุรกิจนั้นๆ ไม่ใช่ทุ่มเงินไปแบบเอ่อสุ่มสี่สุ่มห้า มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ต้องผ่านการศึกษา การวิเคราะห์และความมั่นใจในศักยภาพมาอย่างดีแล้ว บวกกับการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านอื่น ๆ ประกอบไปด้วยเช่น อาจจะต้องมีแผนสำรอง การปรับตัวอย่างรวดเร็วเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน มันไม่ใช่แค่การทุ่มสุดตัวนะคะ แต่เป็นการทุ่มแบบมีกลยุทธ์ มีข้อมูลรองรับค่ะ
เข้าใจมากขึ้นเลยครับ มันคือการเดิมพันที่คำนวณมาแล้ว ไม่ใช่การวัดดวงเฉยๆ ต่อเนื่องจากเรื่องการสร้างตัวนะครับ มาถึงแนวคิดที่ สาม ที่เปรียบเทียบเส้นทางอาชีพไว้ได้น่าสนใจมากครับ คือ จงทำธุรกิจแทนการทำงาน ประเด็นนี้บทความอธิบายความแตกต่างได้ชัดเจนมากครับ การทำงานที่เราหมายถึงงานประจำส่วนใหญ่นะครับ ก็คือการเอาเวลา แล้วก็แรงงานของเราไปแลกกับเงินเดือนหรือค่าตอบแทน ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมีเพดานรายได้ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ไม่ว่าเราจะขยันแค่ไหน รายได้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่จำกัดอยู่ดี แต่การทำธุรกิจเนี่ยมันต่างออกไป ผลตอบแทนมันมักจะผูกกับผลลัพธ์หรือกำไร มากกว่าจำนวนชั่วโมงที่เราทำ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ธุรกิจมันสามารถขยายหรือ scale up ได้ เช่นการเปิดสาขาเพิ่ม พัฒนาสินค้าใหม่ ขยายตลาดไปต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้เป็นการปลดล็อกเพดานรายได้อย่างแท้จริง ศักยภาพในการเติบโตมันต่างกันเยอะมากครับ
ค่ะ จุดนี้ต้องย้ำกันอีกที เหมือนที่คุณพอเน้นในบทความนะคะว่า แนวคิดนี้ไม่ได้บอกว่าการทำงานประจำมันไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ การทำงานประจำให้ความมั่นคง สวัสดิการ หรืออาจจะตอบโจทย์ความชอบ ความถนัดส่วนตัวได้ดีเยี่ยมเลย ซึ่งอันนี้ก็มีคุณค่ามากๆค่ะ แต่ถ้าเรากำลังพูดถึงเรื่องการสร้างความมั่งคั่งในระดับสูง หรือการมีอิสรภาพทางการเงินแบบก้าวกระโดด แล้วก็ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในเชิงโครงสร้างว่า การทำงานประจำอาจจะมีข้อจำกัดในการเติบโตของรายได้ เมื่อเทียบกับการเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถขยายกิจการได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนกับเอ่อความแตกต่างระหว่างการเป็นเชฟฝีมือดีมาก ๆ ในร้านอาหารหรูๆ กับการเป็นเจ้าของเชนร้านอาหารที่มีหลายสาขา ถึงจะอยู่ในวงการเดียวกัน แต่ศักยภาพในการสร้างรายได้มันต่างกันด้วยโครงสร้างทางธุรกิจจริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือเรื่องของโมเดลรายได้แล้วก็ศักยภาพในการขยายตัวหรือ scalability ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
น่าคิดตามมากครับ มาถึงแนวคิดที่ สี่ อันนี้เปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองเป็นเรื่องเอ่อน่าหงุดหงิด ให้กลายเป็นเหมือนขุมทรัพย์ได้เลยนะครับ คือยิ่งเจอปัญหาใหญ่ ยิ่งสร้างรายได้เยอะ ปกติเราเจอปัญหาเราก็อาจจะบ่นหรือหาทางแก้เฉพาะหน้าไปใช่ไหมครับ แต่บทความชี้ว่าคนที่สร้างความมั่งคั่งได้เนี่ย เขามักจะมองทะลุเข้าไปในปัญหาเหล่านั้น แล้วเขาเห็นโอกาสทางธุรกิจ ยิ่งปัญหานั้นมันใหญ่ มันกระทบคนเยอะๆ หรือสร้างความเจ็บปวดหรือ pain point ให้คนหมู่มากเท่าไหร่ ใครที่คิดวิธีแก้ปัญหานั้นได้สำเร็จ ก็มีโอกาสสร้างรายได้มหาศาล ตามขนาดของปัญหาที่แก้ได้นั่นแหละครับ ในบทความเขายกตัวอย่างเรื่องปัญหาการเดินทางในเมืองใหญ่นะครับ ที่แบบว่ารถสาธารณะอาจจะไม่สะดวกหรือแท็กซี่ก็หายากเหลือเกิน ถ้าเรามองปัญหานี้แล้วแก้สเกลเล็ก ๆ เช่น เอารถส่วนตัวไปขับรับจ้าง รายได้มันก็จะจำกัดใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีคนมองเห็น pain point นี้ในวงกว้าง แล้วคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้คนที่มีรถว่างกับคนที่อยากเดินทาง มาเจอกันง่าย ๆ ผ่านมือถือ โอกาสทางธุรกิจแล้วก็รายได้มันก็มหาศาลตามไปด้วยจริง
คำว่า pain point ที่คุณพอลใช้นี่สำคัญมากเลยนะคะ มันคือจุดเจ็บปวด หรือความต้องการที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองอย่างดีพอของคนในตลาดนะคะ หัวใจของแนวคิดนี้คือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้ประสบปัญหา มาเป็นผู้สร้างทางออกหรือ solution provider ที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือ ต้องเป็นทางออกที่มันขยายผลหรือ scalable ได้ด้วยนะคะ คือแก้ปัญหาให้คนจำนวนมาก ๆ ได้ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาให้ตัวเองหรือคนไม่กี่คน มันคือการสร้างคุณค่าหรือ value creation ในสเกลที่ใหญ่ ซึ่งตลาดก็จะให้ผลตอบแทนที่สูงกลับมาเป็นธรรมดาค่ะ
โอ้โห มันคือการเปลี่ยน mindset เลยนะครับ จากแค่เป็นผู้บริโภคที่เจอความไม่สะดวก มาเป็นนักสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหานั้นๆ เลย สุดยอดจริง ๆ ครับ
และนั่นก็คือจุดกำเนิดของธุรกิจที่เปลี่ยนโลกมากมายเลยนะคะ มาจากการมองเห็นปัญหาที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป หรือแค่บ่นถึงมันเฉยๆ เท่านั้นเองค่ะ
มาถึงแนวคิดสุดท้ายแล้วครับ ข้อที่ ห้า เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนมาก ๆ เพราะเกี่ยวกับเวลาว่าง ทรัพยากรที่ทุกคนมีเท่ากันเลย คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แต่เศรษฐีหรือคนที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ เนี่ย เขามีวิธีใช้ต่างออกไป นั่นคือเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองมากกว่าเสพสิ่งบันเทิง อันนี้บทความเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า เวลาว่างหลังเลิกงานหรือวันหยุดสุดสัปดาห์ คนทั่วไปก็อาจจะใช้ไปกับการพักผ่อนหย่อนใจเต็มที่เลย เช่น ดูซีรีส์ยาวๆ ท่องโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ การพักผ่อนก็เป็นสิ่งจำเป็น แต่ข้อมูลชี้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก มักจะจัดสรรเวลาว่างส่วนสำคัญของเขา ไปกับการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และก็มีวินัยด้วย มีตัวอย่างระดับตำนานที่ถูกอ้างถึงบ่อยๆก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ใช้เวลาอ่านหนังสือหลายชั่วโมงต่อวันเลย หรือบิล เกตส์ที่อ่านหนังสือสัปดาห์ละเล่มเป็นกิจวัตรเลยนะครับ
อืม มุมมองเบื้องหลังแนวคิดนี้คือพวกเขามองว่าเวลาคือสินทรัพย์ที่มีค่าสูงสุดเลยค่ะ และในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ ทั้งเทคโนโลยี คู่แข่งหรือสภาพตลาด การที่เราหยุดนิ่งอยู่กับที่ ก็เท่ากับว่าเรากำลังถอยหลังโดยปริยายเลยนะคะ ดังนั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning เนี่ยจึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความอยู่รอดแล้วก็เติบโตเลยค่ะ การอ่านหนังสือ การเข้าคอร์สเรียนออนไลน์ อบรม สัมมนา หรือแม้แต่การพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนที่เก่งกว่าเรา ทั้งหมดนี้คือการลงทุนในตัวเอง ซึ่งเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในระยะยาวเลย เพราะมันเพิ่มพูนสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเรา คือความรู้และทักษะของเราเองค่ะ
และการพัฒนาตัวเองในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอ่านหนังสือหรือเข้าห้องเรียนเสมอไปนะครับ แหล่งข้อมูลก็ขยายความไว้ว่า มันรวมถึงการเรียนรู้ทุกรูปแบบเลย ที่จะช่วยเพิ่มทักษะหรือ skills และก็ความเข้าใจหรือ understanding ของเราให้มันเฉียบคมขึ้น ทันโลก ทันเกม ซึ่งสำคัญมากจริง ๆ นะครับในยุคนี้
ใช่เลยค่ะ ความรู้ ทักษะ แล้วก็ปัญญาเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีใครมาเอาไปจากเราได้นะคะ แล้วมันก็จะสร้างดอกผลให้เราได้ตลอดชีวิตไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอนค่ะ
ครบถ้วนทั้ง ห้า แนวคิดแล้วนะครับ ผมขอสรุปภาพรวมแก่นความคิดที่เราคุยกันวันนี้ จากมุมมองการหาเงินแบบเศรษฐีของคุณพอภัทรพลอีกครั้งนะครับ หนึ่ง. ก็คือเปลี่ยนเกมการเงิน มองการลงทุนเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งให้ชนะเงินเฟ้อ ไม่ใช่แค่การออมเพื่อรักษามูลค่า สอง. พลังแห่งการโฟกัส ในช่วงสร้างตัวให้ทุ่มทรัพยากรและความเชี่ยวชาญไปที่จุดที่มั่นใจที่สุดก่อน เพื่อสร้างฐานให้แกร่ง และค่อยกระจายเพื่อปกป้องทีหลัง สาม. ปลดล็อกเพดานรายได้ เลือกเส้นทางธุรกิจที่มันขยายผลได้ เพื่อสร้างผลตอบแทนตามผลลัพธ์ ไม่ใช่ถูกจำกัดด้วยเวลาเหมือนงานประจำ สี่. เปลี่ยนปัญหาเป็นขุมทรัพย์ มองหา pain point ใหญ่ ๆ ของผู้คน แล้วสร้างสรรค์ทางออกที่แก้ปัญหาให้คนหมู่มากได้ นั่นคือโอกาสทางธุรกิจมหาศาลเลย ห้า. ลงทุนในสินทรัพย์ที่ดีที่สุด ก็คือใช้เวลาว่างอย่างมีกลยุทธ์ในการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะความรู้และทักษะคือต้นทุนสำคัญสู่ความสำเร็จครับ
เป็น ห้า แนวคิดที่เอ่อกระตุ้นให้เรากลับมาทบทวนมุมมองเรื่องเงินเรื่องเวลา แล้วก็การสร้างความสำเร็จได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่อย่างที่คุณพอลเองก็ทิ้งท้ายไว้ในแหล่งข้อมูลนะคะ แล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเลยคือ แนวคิดเหล่านี้เป็นเพียงมุมมองหนึ่งจากคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น คำว่ารวยหรือความสำเร็จทางการเงินของแต่ละคนเนี่ยนิยามมันไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ต้องการเป็นมหาเศรษฐี แค่มีเงินพอใช้จ่ายสบายๆ ได้ทำตามความฝัน มีความสุขไม่ต้องเครียดเรื่องเงิน แค่นี้ก็ถือเป็นความสำเร็จสูงสุดในแบบของตัวเองแล้ว ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันค่ะ
จริงอย่างยิ่งเลยครับ ความสำเร็จเป็นเรื่องส่วนบุคคลมาก ๆ แต่การได้ศึกษาแนวคิดของคนที่เขาไปถึงจุดหมายทางการเงินในระดับสูง ๆ ก็น่าจะให้แง่คิดหรือเครื่องมือบางอย่างที่เราอาจจะนำมาปรับใช้กับการเดินทางของเราเองได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะจากกันไป ผมอยากชวนผู้ฟังลองคิดต่อยอดจากแนวคิดข้อที่ ห้า เรื่องการลงทุนในตัวเองดูครับ นอกจากเรื่องการลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆ ที่เราคุยกันไปแล้ว ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าให้เลือกการลงทุนในตัวเองเพียงไม่กี่อย่าง ที่คิดว่าสำคัญที่สุดเลยนะ ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายทางการเงิน ในแบบของเราเองได้ สิ่งนั้นคืออะไร อาจจะไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือหรือเรียนคอร์สก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการลงทุนดูแลสุขภาพให้แข็งแรง การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี การฝึกทักษะการสื่อสาร หรือแม้แต่การฝึกสมาธิ เพื่อให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรา ลองนำคำถามนี้ไปขบคิดกันดูนะครับ